Bueno, es cierto, pero uno esperaba que, como mínimo,
Saca el remate. ¡Gol!
siempre generan opciones, ¿eh?
Pelotazo al área. ¡Qué cabezazo! Segunda parte. A los que recién se suman. Gana arriba, cabezazo. ¡Gol! Mete el centro. Allí va el cabezazo. ¡Gol!
ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop มาครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมกับช่องarthit21นะครับใน EP นี้ก็อยู่ใน EP นะครับรีวิวนักเตะสายเขียว Player of the Week นั่นเองนะครับที่นักเตะโชว์ฟอร์มโดดเด่นประจำสัปดาห์นะครับก็จะมาให้เราเปิดทุกวันพฤหัสแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ rare สุดๆนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ว่า bug เลยนะครับทุกคนเป็นร่าง epic ก็ถือว่า bug แล้วนะฮะมาในร่างสายเขียวตำแหน่ง CF อีกนะฮะยิ่ง bug เข้าไปกันใหญ่นะครับโคตร rare นะผมว่าหาไม่ได้แล้วนะสำหรับ Araujo นะฮะ ที่จะมานะครับนี่ใครที่เป็นแฟนบาร์เซโลนาผมบอกเลยนะครับห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับในคลิปนี้ผมก็จะทำการ รีวิวให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนนะครับ เหมือนเดิมเลยใครที่เข้ามารับชมนะครับทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนคนละ1ไลค์หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับมา สำหรับ Araujo นะครับก็สูง 188 อายุ 26 ปีนะครับสำหรับในร่างนี้นะก็ถนัดเท้าขวานะ ก็มาในสไตล์นะครับ Fox in the Box นะครับตำแหน่ง 3 ตำแหน่งด้วยกันเลยที่ค่าพลังไม่ลดนะครับ CF นะครับเป็นตำแหน่งหลักนะครับที่มาในวันพฤหัสนี้นะครับแล้วก็ ตำแหน่ง CB เล่นได้นะครับแล้วก็ตำแหน่งแบ็คขวา RB เล่นได้นะครับตำแหน่งหลักของเขานะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตำแหน่ง นะครับ RB นะครับแล้วก็ CB นั่นเองนะครับ Overall Rating นะครับไปสูงสุดแล้วอยู่ที่ 101 นะครับต้องเป็นฟอร์ม A ด้วยนะถึงจะได้ 101 นะครับเกมรุกนะครับ88 ball control dribbling นะครับ80 84 เลี้ยงบอลนะครับ control บอลก็ถือว่า ใช้ได้นะสำหรับตำแหน่งแบบนี้นะครับ ลูกจบสกอร์นะครับ finishing นะฮะ88 เลยนะก็ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับโอ้โหดีนะไม่ถึง 90 เนี่ย แล้วก็ลูกมงนะครับอยู่ที่ 93 ถือว่ามงดีมากๆนะฮะ แต่ว่าเกมรับนะครับในร่างนี้ก็จะไม่โดดเด่นมากนะครับ 77 เท่านั้นนะครับ tackle 83 ความดุดันนะฮะอยู่ที่ 90 นะก็ถือว่าดุดันมากๆนะครับมีส่วนในเกมรับ 87 นะครับ speed นะครับ 90 เลยนะโอ้โหไม่ช้าเลยนะครับ speed ต้น 85 ยิงแรง 85 นะครับ jumping หรือว่าการกระโดดนะครับอยู่ที่ 90 ความแข็งแกร่งก็ 90 นั่นเองนะครับ balance การทรงตัวค่อนข้างน้อยนะฮะ 76 นะครับ stamina 88 ก็ถือว่าอึดใช้ได้เลยนะ booster นะครับที่ติดตัวมาให้เป็น Striker Instinct นะครับ booster มหาชนนั่นเองนะครับสำหรับ skill นะ ที่มาให้นะครับมีลูกโหม่ง heading นะ แล้วก็มี First Time Shot skill ยิงนะครับ Man Marking มีนะครับ skill กองหลังนะครับ2 3 skill skill block มีนะครับ skill ลูกอากาศมี Fighting Spirit นะครับ Super Sub มีนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่สามารถเพิ่ม skill ให้ได้นะสำหรับ Araujo นะครับในร่างนี้นะครับ Player of the Week สายเขียวนั่นเองนะครับที่ลงช่วงท้ายเกมนะครับให้กับบาร์เซโลนานะครับลงไปเล่นในตำแหน่งกองหน้าเลยนะฮะก็ถือว่าตึงมากๆนะครับ นี่นะฮะถ้าเป็นฟอร์ม A นะก็จะได้อยู่ที่ 101 นั่นเองนะครับผมก็ใช้โค้ดนะครับแฟรงค์ลากาดนะครับเป็นโค้ดบาร์เซโลนาด้วยนะเป็น weak counter จะได้นะครับ booster เลี้ยงบอลแล้วก็ balance การทรงตัวมานั่นเองนะครับ ปึ๊บนะครับผมก็จะทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับกับแผนนี้เลย 4-2-1-3 Araujo นะครับเป็นกองหน้า CF แบบนี้เลยนะครับเนมาลามินนะครับปีกซ้ายปีกขวากองกลางตัวรุก เมสซี่นั่นเองนะครับแต่ว่าเซนเตอร์นะครับของเราน่าจะเป็นบิวอัพนะครับทั้งสองเลยนะเป็นปีเก้แล้วก็ นะครับ เป็นอีกหนึ่งคนนะครับแฟรงกี้เดยองนั่นเองนะครับทุกคน จะเป็นยังไงจะโหดจะแรงกันหรือเปล่านะครับสำหรับอาโฮนะครับไปดูในเกมกันเลยครับ นี่นะครับผมก็จับสุ่ม rank มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเช็คความพร้อมความฟิตนักเตะของเรากันก่อนเหมือนเดิมนะครับโอ้โหลามีนฟิตเต็มถังอาราโคก็ถือว่าฟิตอยู่นะทุกคนมาก็จะลืมปรับแท็กติกกันด้วยนะผมก็ลืมให้ดูเลยนะครับนี่อาราโฮนะครับก็เป็น counter target นั่นเองนะครับแล้วก็ลูกโหม่งนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปตั้งนะทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับโอ้โห epic ตึงๆนะครับเชฟเชนโก้นะครับเดมเบเล่นะครับเปเล่โอ้โหสามประสานตึงๆนะครับส่วนแท็กติก individual coach นะครับทุกคนก็อย่าลืม ไปปรับไปตั้งกันนะครับทุกคนนะก็ตั้งเป็น counter target นั่นเองนะครับส่วนแท็กติกทีมนะครับเอามาหม่งลูกเตะมุมได้นะก็ถือว่าหม่งดีมากๆนะสำหรับอาราโฮนะครับก็มาในร่างนี้ถือว่าเป็นร่างแรสุดๆแล้วนะครับปกติก็จะมาเป็นร่างแบ็คขวานะครับหรือว่าร่างเซนเตอร์นั่นเองนะครับกับทีมบาร์เซโลนานั่นเองนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่ยอดนิยมเอามาเล่นกันนะเป็นร่าง bug สุดๆก็จะเป็นร่าง epic นะร่าง epic นะครับคนนิยมเอามาเล่นเป็นเซนเตอร์นะก็ถือว่าโอ้โหโหดกันมากๆนะครับทุกคนมาเล่นหลัง 3 แบบนี้หรือว่าเล่นหลัง 4 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะตึงสุดๆนะครับ กับครั้งนี้นะครับมาในตำแหน่ง CF หรือว่ากองหน้านั่นเองนะครับมาในสไตล์ Fox in the Box นะครับทุกคนลูกมงนะครับเปิดมงนะถือว่าดีมากๆอีกหนึ่งคนเลยนะแล้วก็การจบสกอร์นะครับก็ถือว่ายิงคมเลยนะทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวที่มาเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะ เปิดมง gaming ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ถ้าอยากให้ดีหน่อยนะครับเป็นหน้า2คนแบบนี้นะครับทำชิ่งกันนะก็ถือว่าจะ ตึงมากๆนะครับดูจังหวะยิงนะแต่ละจังหวะนะครับในเกมนี้บอกเลยนะครับทุกคนห้ามพลาดอย่างตึงสุดๆสำหรับ Araujo นะครับจังหวะนี้ครับคาซิยาสยกมาลามีนโคกมา Araujo จับแล้วก็ซัดขวาครับโอ้โหนี่ครับคมเป็นคมจังหวะนี้นะครับสามเหลี่ยมทองคำเลยนะเนี่ยจับแล้วก็ซัดด้วยขวานะครับโอ้โหเต็มข้อ ดีจริงๆจังหวะนี้นะฮะลามีนสะใจไปถึงทีนะฮะนี่ฮะ Araujo นะฮะนี่ทุกคนดู ใครว่าไม่แรนะครับแรสุดๆนะครับของหายากเลยนะ น่าจะไม่มาอีกแล้วนะไม่เหมือน epic นะครับจะวนกลับมาให้เราเปิดนะ แต่นี่นะครับน่าจะยากแล้วครับ
Intuyeron que el rival
มาที่
podía equivocarse
กุนเด้นะครับ
si lo presionaban. Y después
เปิดมงก็ถือว่ามงดีเลยนะยิงจบสกอร์ก็ถือว่าจบคมเลยนะครับทุกคนไม่ช้าเลยนะ ความเร็วนะครับน่าจะสูสีกันกับเลวานเลยนะสำหรับเลวานในร่าง Showtime ที่แจกให้เราฟรีนะความเร็วก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะแต่ 90 แบบนี้นะครับลาโฮก็เป็นเช่นนั้นเหมือนเดิมนะครับ ลามีนเปิดมาครับ จังหวะนี้ครับขึ้นโคไม่ได้เข้ามือคาซิยัสนะ ออกบอลยาวๆขึ้นมา ปีเก้ครับพอไปครับเป็นเปดี้นะ เปดี้ครับ บุสเกต เนมาครับ ดาเด้จังหวะนี้คอร์สเบาเข้ามา ยังบินปัดเอาไว้ได้ครับสำหรับผู้รักษาประตูคาซิยัสฟิลิกลามครับออกบอลยาวๆจังหวะนี้เชฟเชนโก้ถึงแล้วต้องระวังโยกกลับมาหมักสะเทินหมุนหมุนแล้วก็ยิงจังหวะนี้ เบาเกินไปครับสเตเกนปัดเอาไว้ได้สบายนะครับมาได้ ให้มาที่แฟรงกี้เดยอง แฟรงกี้ครับยกมาให้กับจุดกุนเด้ครับ ลามิน จะมองครับตัวนี้ก็คอดีเหมือนกันนะเมสซี่เข้ากลาง แล้วก็สวิตช์บอลยาวๆจะให้กับเนมาไม่ถึง ฟิลิกลาม เปเล่ฮะ เปเล่แทงมาจังหวะนี้เชฟเชนโกหลุดเลยครับปีเก้ไม่ค่อยมีความเร็วยิง จะยิงเสาแรกครับไม่ได้กินสเตเกนนะฮะ เสียลูกเตะมุมครับ เปเล่จังหวะนี้ เปเล่ยังไง เปเล่คอร์สเข้ามาครับปีเก้ครับโขกเอาไว้สบายนะครับตัวใหญ่จริงๆนะฟิลิกลามจะยิงฮะยิงจังหวะนี้หลุดกรอบออกไปครับสำหรับลาม
Pudo darle buena dirección al tiro.
แล้วก็ได้ลูกตั้งเตะครับจาก
Varios intentos de todas formas.
เส้นประตู เปิดยาวๆขึ้นมาครับ Araujo ครับโขกมาจังหวะนี้ไม่ตรงเพื่อนครับ ลามีนก็ลั่นไปจังหวะนี้ คาซิยาสรับเอาไว้สบาย ออกบอลยาวๆขึ้นมาเปเล่พักออกมาให้กับฟิลิกลาม ฟิลิกลามจ่ายไม่ดีเสร็จเมสซี่ครับบุสเกตให้คืนมาที่เมสซี่เมสซี่ออกมาที่ลามีนครับต้องคืนมาจุดกุนได้ให้กับ ลามีนคอสตันนิ่งมาแล้วโหได้โขกโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับจังหวะนี้เกือบได้แล้วฮะเกือบได้ประตูที่2ด้วยนะครับ ยังอยู่ครับที่ 1-0 นะครับในช่วงท้ายเกมครึ่งแรกด้วยนะครับเปิดยาวๆขึ้นมา เปเล่ยังไงเจอแฟรงกี้ระยองหนีมาได้จังหวะหนีเชฟเชนโกยิงหลุดกรอบออกไปครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสเตเกน ทดเวลา2นาทีนะครับ ครบแล้วนะครับสำหรับ2นาที แล้วก็เรียบร้อยเลยครับสำหรับครึ่งเวลาแรกนะครับเราก็ออกนำไปก่อนนะครับ1-0นะครับจาก Araujo เลยนะการครองบอลของเรานะครับ 59% โอกาสจบ5ครั้งเลยก็ได้มา1ประตูนะครับยิงสุดคมเลยนะสำหรับ Araujo นะครับในครึ่งแรกนับ1ไปนะครับมาเลยกันต่อครึ่งหลังครับ กับการรีวิวนะครับร่างแรกของ Araujo เลยนะ จังหวะนี้เบเด้เปิดมาไม่ได้เปิดได้โขกเรียบร้อยเลยครับสำหรับ Araujo ครับโอ้โหนี่ครับลูกเปิดมาขึ้นโขกแบบนี้ครับตูรามเอาไม่อยู่ครับ 2-0 นะครับทุกคนแล้วก็ลุ้นแฮตทริกไปเลยนาทีที่ 49 เท่านั้นนะครับทุกคนมาเลยฮะโอ้โห ถือว่าเป็นของดีเลยนะครับเนี่ย ของหายากสุดๆเลยนะครับ ว่าแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับเลยฮะเป็นร่าง rare แล้วนะครับ Araujo นะครับร่าง rare กว่าอีกนะครับค่าพลังก็ดูดีกว่านะครับปีเก้วนกลับมาให้กับจูดกุนเด ครับ วนเข้ามาแล้วก็จ่ายให้กับบุสเกต เล่นกับเปดี้จ่ายมา Araujo ครับ พักบอลไม่ได้ครับจังหวะแบบนี้นะค่อนข้างจะ เสียบอลค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าการควบคุมบอลนะครับหรือว่า control บอลค่อนข้างน้อยนะครับ Araujo จับโยกจะยิงเองครับจังหวะนี้ตูรามดักเอาไว้ได้นะครับ ตูรามก็พลาดให้กับ Araujo ไป1ทีแล้วนะครับ ก็เสียประตูไป บูสเกตจ่ายมาที่ Araujo ครับ จ่ายสั้นๆมาให้กับลามีนต้องรอ Araujo ครับวิ่งเข้าที่ยังไงโยกกลับมาเปิดไซด์ก้อยครับโอ้โหไม่ตรงครับจังหวะนี้เมสซี่ได้โขก แต่ว่าหลุดกรอบออกไป คาซิยัส เปิดยาวๆขึ้นมาเชฟเชนโก้ครับ ยายาตุเล่ ฟิลิกลา
Tienen todas las intenciones de bajarle el martillo al partido.
เปเล่ เปเล่จ่ายมาเดมเบเล่เจอปีเก้ดักครับเอาอยู่เลย
Escúchalos.
เปเด้ เมสซี่อาราโฮแล้วก็เปิดยาวๆขึ้นมาให้กับลามีนแบบนี้สวยเลยลามีนยังไงโยกรอก่อนไซก้อยมาเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ ถือว่าได้ลุ้นเลยและได้ครับ เปดี้อาราโฮจ่ายมายิงด้วยซ้ายครับโอ้โหผู้รักษาประตูได้ปัดเหมือนกันครับ มีผวาเหมือนกันครับ
Muy bien colocado.
มา คอร์เนอร์เตะมุมนะครับก็ถือว่าลูกเตะมุมนะครับถ้าเปิดเข้าหัวจริงๆก็ถือว่าโขกดีมากๆนะครับ เนมาเปิดมาอาราโฮครับขึ้นโขกจังหวะนี้ แต่ยังติดบล็อกครับสกัดออกมาได้ บาเด้ครับคืนมาที่สเตเกน คืนมาที่บาเด้เหมือนเดิม ให้เข้ากลางมาที่แฟรงกี้ บุสเกตเมสซี่ครับเมสซี่แทงมาจังหวะนี้อาราโฮยิงด้วยขวาครับโอ้โหไม่รู้ไปไหนเลยฮะจังหวะนี้ เบาเกินไป นะครับก็ปัดเอาไว้ได้สำหรับผู้รักษาประตู ออกบอลมาจังหวะนี้พลาดไหมอาราโฮมาไหมแฮตทริกยังไม่มาครับซัดซ้ายจังหวะนี้โอ้โหพยายามให้เข้าขวาหน่อยนะครับทุกคนนะเวลาจะจบสกอร์นะถึงจะมีโอกาสยิงคมๆบ้างนะครับ ถ้าซ้ายนะครับก็ต้องลุ้นอีกทีนะครับต้องจดจ่อมากๆนะถึงจะมีโอกาสลุ้นเป็นประตูซะหน่อยนะครับ แฟรงกี้เดยองครับ มาดูกันว่าลาโฮนะครับจะซัดแฮตทริกได้ไหมครับสายก้อยมาจังหวะนี้สินแวดดักเอาไปได้ คาซิยัสจ่ายมาจังหวะนี้ยังไงเกือบดักได้แต่ว่าลามีนแย่งมาได้ลามีนยาเมายังไง รออาราโฮเข้าที่ก่อนวนกลับมาไซก้อยขึ้นโขกเรียบร้อยครับแฮตทริกจนได้ครับสำหรับอาราโฮนะฮะนี่ดูลามีนครับสายก้อยเข้ามาโอ้โห เปิดก็สายก้อยสวยนะครับแล้วก็โขกมาจังหวะนี้ก็สวยครับ 3-0 ครับนาทีที่ 89 นะครับแฮตทริกของอาราโฮไปเลยนะฮะโอ้โห ถือว่าเป็นตัวตึงสุดๆเลยนะครับสำหรับในแพ็คนี้นะครับ
Pelota y salieron con velocidad y decisión.
มีทองก็เปิดไม่ได้นะถ้าไม่มีดวง จริงนะครับ
Así es como se hace un contraataque perfecto.
ก็สามารถเปิดได้4ครั้งนะสุ่มฟรี1ครั้งก็ใช้ทองสุ่มได้อีก3ครั้งนั่นเองนะครับใครที่ได้ก็ไปจัดกันเลย
Tiene bien merecido.
นะครับ แล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับเราก็เอาชนะไปได้นะครับทุกคน3-0แบบนี้นะครับรับลูกบอลกลับบ้านไปเลยนะสำหรับอาราโฮนะครับก็ถือว่าเป็นแฮตทริกแรกเลยนะครับที่เล่นมาก็ถือว่าสุดตึงจริงนะของบอลของเรานะครับ 60% โอกาสจบ10 ครั้งนะครับก็ได้มา3ประตูนั่นเองนะครับเรตติ้งนะครับของเรานะสำหรับอาราโฮนะครับอยู่ที่ 8.5 MVP ไปเลยลามีน 7.0 นะครับไอเด้ 6.5 นั่นเองนะครับใครที่เปิดได้แล้วนะครับทุกคนเล่นแล้วเข้ามือกันหรือเปล่าเป็นยังไงก็สามารถมาเมนมาแชร์กันได้เลยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
Impecables.